โลกเราทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายและรวดเร็ว สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการก็คือการมีคุณภาพชีวิต ที่ครบถ้วนในทุกมิติ หลักสูตรต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเป็นการศึกษาหรือเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเกิดขึ้นมากมาย ผมคิดว่าหลักสูตรใดก็ตามที่สามารถทำให้ผู้ที่สนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สามารถนำความรู้ทางทฤษฎี ประสบการณ์จากเรื่องที่เป็น case study หรือกรณีศึกษา แล้วนำไปปฏิบัติประสบความสำเร็จ หรือมีความเสี่ยงต่อการล้มเหลวน้อย เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจ ดังนั้นหลักสูตรสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาโรค หรือการฟื้นฟู ไปจนกระทั่งถึงสิ่งที่เราเรียกกันว่า wellness หรือการมีคุณภาพชีวิตที่ดี จึงเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรที่หลากหลายที่มีคนสนใจจะเรียน วันนี้เรามีหลักสูตรที่จะทำให้ผู้ที่สนใจสามารถจะเข้ามาศึกษาทั้งในกรณีที่เป็นออนไซต์และเป็นออนไลน์ จากอาจารย์และผู้ที่มีประสบการณ์ที่จะถ่ายทอด และยังจะสามารถพบแลกเปลี่ยน และเป็นเพื่อนฝูงร่วมวิชาชีพกันต่อไปในอนาคต อันนี้แหละครับที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยการทำธุรกิจที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีครับ